ส่วนตอนนี้นะคะเราได้ข่าวมาค่ะว่าชาวฟิตเนสเสด็จญาติเนี่ยเขาเจอมรสุมครั้งใหญ่นะ ส่วนหนุ่มนนท์ ธนนท์ค่ะ เขาก็ฮอตมาก ๆ ที่ประเทศจีน แต่ก่อนอื่นนะจะพาไปฟังเพลงใหม่ของหมูมูซูกันก่อนนะในช่วงเม้าท์มอยซอยเก้าค่ะ
เม้าท์มอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากเมาอะ
เคยฝากผลงานเพลงสมการจนฮิตติดหูมาแล้วทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับนักร้องหนุ่มเจ้าพ่อเพลงอกหักหมูมูสูล่าสุดก็หอบซิงเกิลใหม่มาเอาใจคนช้ำรักกับเพลงหลอกตัวเอง แนวเพลงซึ้งๆที่มีเนื้อหาขยี้ใจคนช้ำรัก ที่เจ้าตัวใช้ฝีไม้ลายมือจากประสบการณ์ในสายดนตรี มาแต่งเนื้อร้องและทำนองเองทั้งหมด ภายใต้สังกัด White Music งานนี้จะซึ้งกินใจขนาดไหน คอเพลงอกหักรีบหามาฟังกันด่วนๆเลยจ้า
เจ๋งอะ
ด้านหนุ่มนนท์ ธนนท์พอหล่อขึ้นปุ๊บโอ้โห บอกเลยว่างานรุมอะไม่ใช่แค่งานในไทยเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะที่ต่างแดนเจ้าตัวก็เนื้อหอมเหมือนกัน ล่าสุดไปจับไมค์ร้องเพลงและเดินแบบในงาน The Fabulous Thai 2016 Super Brand Mall Thai Festival ที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนทำเอาสาวจีนมองกันเกลียวเชียว ชาวซอยเก้าขอปรบมือดังๆให้ไปเลยจ้า
เธอเลิศที่สุดอะ
ส่วนซิทคอมอารมณ์ดีฟิตเนสเสด็จญาติเย็นนี้ กิจการฟิตเนสที่วิลลี่หรือหมูน้อยตั้งใจสร้างขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะช่วยพิสูจน์ตัวเองกับเจนจิราจะเป็นอย่างไร เมื่อลูกค้ารายใหญ่ยกเลิกสัญญาทั้งหมด และแผนการกอบกู้พิกกี้เฟิร์มฟิตเนสของอแมนดาจะช่วยเพื่อนรักให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ได้หรือเปล่า ติดตามได้ในตอนความหวัง 5 โมงตรงวันนี้ทางช่อง 9 MCOT HD จ้า
เลิศเลิศ